ครับ
โยมชื่อยง
ครับ
จะเป็นคนมีฐานะอยู่หรอก
ครับ
แกเป็นมะเร็ง ต่อมลูกหมากไปตัดเรียบร้อยแล้วไปก็ไปรักษาหมดไปหลายหมื่นแล้วแหละ ก็มัน ก็เลยรู้จักกับ โยมที่อยู่บ้านนาแกนี่แหละ เขาบอกว่ามีพระเป่า โรคภัยไข้เจ็บนี่แหละให้ระงับ ไม่เอาเงินเอาทองแล้วจะให้เขาก็เลยมา
ครับผม
ผมมาเป่าแล้ว พระดูแล้วว่าอาการแกหนักไงแกตัวดำซีด ไม่มีสีมีสันก็เลย บอกว่าโยมนี่อาการหนักนะต้อง 5-6 วันแหละ 5-6 ครั้งนี่แหละ เลยเป่า วันแรกตอนเช้า กลับไป พอมาตอนเย็นอีก 4 โมงเย็นอีก ญาติเขาเล่าให้ฟังว่าแกไปออกกำลังกาย ยกนั่นยกนี่เฉยเลย
ครับ โอ้
เดินเหิน <laughs> เดินรอบบ้านประมาณนั้นแหละ
ครับครับ
แกบอกว่าเพิ่งเคยเจอนี่แหละแกว่า มันรู้สึกโล่งเบาสบายประมาณนั้นแหละ
ครับ
อารมณ์จิตใจมันไม่หงุดหงิดไงมันไม่ปวด
อืม ครับผม
วันที่สองก็ไม่ได้มา เพราะว่าแกอาจจะ เพลียประมาณนั้นแหละไปเดินออกกำลังกาย ก็เลยเพลียก็เลยไม่มาก็เลยลูกหลานก็เอารูปมาให้ ก็รูป ถ่ายทางโทรศัพท์นั่นแหละครับ วันเดือนปีเกิด พระก็เลยเป่าให้ ตอนเย็นครั้งหนึ่ง แล้ววันที่สามแกก็มา ก็รวมๆ6 ครั้งนั่นแหละ6 ครั้ง
6 ครั้งเช้าเย็น
6 ครั้งเช้าเย็น
ครับ
รวมทั้งออนไลน์แหละ
ครับ
เขาก็ อาการดีขึ้นกลับไปเขามีคนมาเยี่ยมเพราะแกมีคนเป็นคนที่มีญาติเยอะ
ครับ
หลายหมู่บ้านเขามาเยี่ยมแก
ครับ
มาเป็นแกเป็นมะเร็งผอม ไม่มีสีมีสัน คงใกล้จะตายแล้วแหละ
ครับ
<laughs> ก็เลยมาเยี่ยมกันมาดูใจกันนั่นแหละ
อืม ครับ
พอมาดูเสร็จก็เอ้ายังเหลืออยู่นี่ แกก็เลย แกไปนอนเปอยู่รอพวกที่มาเยี่ยมแกแหละ
ครับ
แกก็เล่าให้ฟังว่าอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ มาอยู่บ้านนั้นอยู่บ้านโพสี
อืม ครับ
มาเรียนวิชามาจาก นั่นแหละคุณพ่อสง่าอาจารย์ตานี่แหละพระก็เล่าหมดนั่นแหละ
ครับ ครับ
แกก็เลยบอกมาคนที่ว่าเป็นญาติพี่น้องแกเป็นโรคอะไรโรคอะไรอะไรต่างๆนี่แหละบอกมา
ครับ
เขาก็พากันมาทีนี้
งานเข้าเลย
งานเข้าวันนั้น
<laughs>
18 ครั้ง
โอ้
เช้าเย็นนะ
<laughs> ครับ
รวมหมดได้ 18เป่า18
ครับ
คนนั่นแหละ วันต่อมาก็15 คน
ครับ
ทีนี้มีเคสผู้หญิงอีก ก็เป็นญาติพี่น้อง ประมาณว่าลูกหลานสะใภ้นี่แหละ
ครับ
ก็มา คนนี้เขาก็เป็นมะเร็ง ไปคีโมมา3 ครั้ง3 รอบแล้ว รอบละ 70,000
โอ้
รอบละ 70,000 บาท3 รอบแล้วเขาว่ามันแผ่ไปทั่วร่างกายแล้วแหละ
ครับ
เขาตัดชิ้นเนื้อไปแล้ว ถ้าผลเป็นบวก ก็จะเปลี่ยนยาให้
ครับ
ก็เข็มหนึ่งก็ สูงสุดก็ 300,000 ต่ำสุดก็ 100,000 บาท
อืมหืม
ทีนี้เขาก็เลย มีญาติ ของ โยมพ่อนั่นแหละโยมพ่อโยมนั่นแหละเขาพามา
ครับ
จะเป็นปลัดเป็นข้าราชการปลัดนี่แหละ
ครับผม
เป็นคนพัทลุง
ครับ
เขามาเป่า กลัวตาย หาทุกวิถีทางแล้ว
อืม ครับ
ว่า ศาสตร์นี้น่าจะดีว่าประมาณนั้นแหละก็เลยมาเป่า อาตมาก็เป่าให้5 วัน
ครับผม
วันที่1ปวด หนักกว่าเดิมอีก <laughs> มันจะหายหรือเปล่า
<laughs>
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อ่า
มันใช่หรือเปล่าพระอาจารย์ก็บอก
ครับ
ดูดวงให้หน่อยมันจะรอดไหม
<laughs>
เป่าวันที่2ก็ยังปวดอยู่ปวดไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
อาตมาก็เป่าตามที่ คุณพ่อสง่าบอกนั่นแหละ
ครับ
มีพระคาถาอะไรก็ เอาตามลำดับฟันครั้งละ3 ถึง 7นู่นแหละ
ครับผม
แต่ละคาถานะ
ครับ
ถ้ามะเร็งก็3 รอบ7 รอบนู่นแหละ
ครับ
วันที่4ที่5จะมาตอนเช้าเป่าตอนเช้าถวายเพลถวายเช้าเสร็จ
ครับ
ก็เป่า ประมาณนี้แหละก็5 วัน
ครับผม
เมื่อวานก็ โทรไป ถามว่าเป็นยังไงมั่งประมาณนี้แหละเขาบอกว่าสบายดีแล้วหายปวดน่องปวดอะไรแล้วดีว่างั้น
อืม ครับ
ตั้งแต่ได้เผา ผ้ารองนั่งนะที่อาจารย์บอกนั่นแหละ
ผ้า ผ้ารองโรค
รองโร
ครับ
คทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ
เผาเสร็จ อธิษฐาน ตรวจน้ำเนาะ
ครับใช่ครับ
ก็ หายปวดเลย
อืม
ดีขึ้นแล้วพระอาจารย์ก็ว่า
โอ้โห
อาตมาก็อนุโมทนาบุญด้วย
ครับ โอ้
เป็นเคสตัวอย่าง
เคสตัว
เดี๋ยวนี้ยัง ไลน์ไปถามอยู่ยังไม่ตอบไลน์เพราะว่า
ครับ
ยังไม่กลับถึงบ้านแก
กับ พัทไปพัทลุง
เพราะ แก มาเป็นสะใภ้อุบล
อ๋อครับ
อยู่บ้านอยู่ที่จังหวัดอุบลนี่แหละ
ครับครับ อืม ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจมาก
ก็ เป็นเคส แล้วอีกเคสหนึ่งก็ออนไลน์
ครับเป็นยังไงครับผม
เคสออนไลน์นี่ก็เป็น พ่อแม่มีลูกชายคนเดียว
ครับ
ไปทำงานที่ระยองมา น่าจะ โรงงานเคมีนี่แหละเกี่ยวกับเคมีนี่แหละมันสะสมไง
อืม ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเกล็ดเลือดต่ำ อะไรนี่แหละ
ครับ
อะไรหมอเขาให้อะไรไม่รู้ อยู่ในห้องปลอดเชื้อเขาฉีดยาอะไรแหละมันแพ้ยาของแพทย์เขา
ครับ อ๋อ
คนขาวกลายเป็นคนแดง
อุ้ย
คนดำๆ
ครับ
เขาถ่ายรูปมาให้ดูอาตมาก็ เป่าทางออนไลน์นี่แหละ
หมายความว่าเขาถ่ายรูปส่งไลน์มาให้พระอาจารย์
ใช่ใช่เพราะว่า
อ๋อ
เขาถ่ายรูปลูกที่ตอนที่เขานั่ง อยู่ห้องปลอดเชื้อนั่นแหละ
ครับ
เขามาให้ก็ถ่ายมาให้แล้วก็ เป่า
ครับ
3 7 ครั้ง พอเช้าเย็นน่ะนะ
เจ็ด เจ็ดครั้งเช้าเย็น
3 วันวันที่สี่วันนั่นแหละ
ครับ อ๋อครับ
ก็เลย หายเงียบไปเลย เพราะว่าไม่ได้ติดต่อ
อ่า ครับ
พอมาอาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่า หมอให้ออกจากโรงพยาบาล
ครับ
มาพักฟื้น เขาก็พาลูกชายเขามาเป่า ที่วัดนี่แหละ
ครับ
เป่า3 วัน แล้ววันที่15เขาก็จะที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปตรวจ ตรวจโรคอยู่ แต่อาตมาไม่ได้โทรถาม
ครับ
เพราะมันมีโยมมาเยอะ
อืม
เช้าบ่ายเย็น
<laughs>
หนัก ไม่ไหว ต้องเชิญอาจารย์กับมาเป่าแทนแล้วแหละ
เออ งานครับ
อยู่รูปเดียวไม่ไหวเลยเนี่ย
ครับครับ โอ้
อนุโมทนาบุญด้วยเนาะอาจารย์
ครับครับโอ้ผมก็โมทนากับพระอาจารย์ด้วย
สาธุศาสตร์ของคุณพ่อสง่าใช้ได้สุดยอด
ครับ
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้
โอ้ได้สงเคราะห์โลกสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์
ได้สงเคราะห์
สาธุชนได้เยอะแยะเลย
สาธุให้
พระอาจารย์ก็เหนื่อยนะ
คุณพ่อสง่า คุณพ่อสง่าให้จ้ะ
เหนื่อยหน่อยนะครับ ทนเหนื่อยหน่อยนะครับ
สาธุ
<laughs> นี่แหละบารมีมหาบารมี ครับผมโมทนากับพระอาจารย์ครับนมัสการครับนมัสการ
สาธุ จ้า